ปุ่นเชื่อว่าการปลูกฝังนักเรียนในวัยเล็กนะคะ คือหัวใจสำคัญของการศึกษาค่ะ วันนี้ค่ะ School Track Channel นะคะ จึงขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเส้นทางการเรียนรู้แบบ Lifelong Learning Journey ที่ Shrewsbury International School City Campus ค่ะ
Shrewsbury International School Bangkok มีแคมปัส สอง แห่งได้แก่ City Campus บนถนนพระราม เก้า ซึ่งมีขนาด สิบเจ็ด ไร่ที่เปิดสอนหลักสูตร British Curriculum สำหรับนักเรียนตั้งแต่ Nursery จนถึง Year หก หรือนักเรียน สอง ขวบถึง สิบเอ็ด ปีค่ะ นักเรียนที่จบ Primary School ในช่วง สิบเอ็ด ปีหรือ Year หก ที่ City Campus จะได้ไปต่อ Senior School ที่ Shrewsbury Riverside ค่ะ
มาเริ่มกันที่ Early Years Hub สำหรับน้องๆ อายุ สองถึงห้า ปี คือ Nursery อี วาย หนึ่ง แล้วก็ อี วาย สอง กันค่ะ ที่นี่นะคะได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับน้องๆ ในวัยเล็กนะคะ ให้อบอุ่นปลอดภัยและก็น่าสนใจค่ะ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะที่สำคัญค่ะ โดยการออกแบบนะคะสอดคล้องกับ Principle นะคะ Learning Principle ทั้ง ห้า ประการของ Shrewsbury ค่ะ การออกแบบห้องเรียนของที่นี่นะคะ จะเน้นเป็นแนวไม้มากกว่าสีสันค่ะ โดยมีของเล่นนะคะแบบ Open Ended ค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้จินตนาการนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมจินตนาการของน้องๆในวัยเล็กค่ะ หลักสูตร อี วาย เป็นไปตามแนวทางการเรียนรู้แบบ Child-led ที่เน้นให้นักเรียนเป็นผู้นำนะคะ โดยบูรณาการการเรียนรู้ตามหลัก Emilia Leggio Philosophy เพื่อที่จะช่วยให้นักเรียนพัฒนาการด้านอารมณ์สังคมและวิชาการค่ะ คุณครูประจำชั้นของที่นี่นะคะ จะเป็นคุณครูชาวอังกฤษค่ะ ที่มีคุณวุฒิสูงนะคะ แล้วก็มี Teacher Assistant หรือ ที เอ นะคะ ที่ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ และในทุกๆห้องเรียนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำค่ะ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยสำหรับน้องๆค่ะ นอกจากนี้ยังมี Specialized Class สำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้น Early Years ได้แก่ ไทย Mandarin Music Physical Education และ อี เอ แอล หรือ English as an Additional Language ค่ะ พื้นที่ outdoor นี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เด็กๆ เนี่ยได้มาเรียนรู้ผ่านจินตนาการหรือ imaginative play ค่ะ โดยมี splash pool นะคะ sand play water play และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ เนื่องจาก Shrewsbury นะคะได้เน้นหลักแนวคิด Forest School Concept นะคะทำให้นักเรียนในเมืองได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ นักเรียนเนี่ยจึงได้ทำกิจกรรมสนุกๆ ต่างๆนะคะใน อี วาย Garden แห่งนี้ค่ะ รวมไปถึงบทเรียนต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะได้มาทำกิจกรรมแล้วก็ทำสวนกันค่ะ พื้นที่ outdoor ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนี้นะคะ มีพื้นที่ใหญ่กว่าห้องเรียน indoor ถึง สี่ เท่าด้วยกันค่ะ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้ฝึกฝนความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ปุ่นชอบมาก ๆ เลยคือนักเรียนที่นี่ค่ะ จะได้รับประทานอาหารด้วยกันนะคะ แบบ Family Style ค่ะ ก็คือเด็กๆเนี่ยจะได้ทานเหมือนอยู่กับครอบครัวเลยนะคะ ก็คือจะมีจานกลางแล้วนักเรียนก็ตักอาหารทานร่วมกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะน้องๆเนี่ยจะได้เก็บถาดนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในการดูแลตนเองด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมี Early Year Kitchen ให้นักเรียนได้เรียนทำอาหารอีกด้วยค่ะ และยังคงมี The Little Gym บนชั้น สอง ของ อี วาย Hub นะคะสำหรับการออกกำลังกายบนพื้นที่ Soft Play ค่ะ ขณะนี้ทางโรงเรียนกำลังก่อสร้างส่วนต่อขยายของ อี วาย Hub ซึ่งจะพร้อมใช้ในปีการศึกษา สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถัดมานะคะคือ Primary Building ค่ะ ซึ่งเป็นอาคารเรียน สาม ชั้นนะคะสำหรับนักเรียน Key Stage หนึ่ง และ Key Stage สอง คือนักเรียน Year หนึ่ง ถึง Year หก ค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ นักเรียน Year หนึ่งถึงหก นะคะ จะได้เรียนรู้ผ่านหัวข้อที่น่าสนใจต่างๆ ค่ะ เรียกว่า Topic Based แล้วก็ Thematic Approach ค่ะ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างจินตนาการนะคะ ให้นักเรียนในวัยนี้ค่ะ นักเรียนทุกๆ Year Group นะคะ จะมีพื้นที่การเรียนรู้นะคะ เป็นของตนเอง เรียกว่า Learning Base ค่ะ ห้อง Food and Technology นี้นะคะ ได้รับการออกแบบมาให้น้องๆ เนี่ยได้มาเรียนทำอาหารนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างทักษะชีวิตหรือ Life Skill ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ Sport Complex ค่ะ ชั้น หนึ่ง คือ Gymnastics Center พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานโอลิมปิก ชั้น สอง คือสระว่ายน้ำ ยี่สิบห้า เมตรแบบ Salt Water และ Learner Pool ค่ะ ชั้น สาม คือ Sport Hall พร้อมลู่วิ่ง แปดร้อย เมตร หก เลนค่ะ ทีมกีฬาของ Shrewsbury City นะคะ ชื่อว่า Starfish ค่ะ ซึ่งได้รับการฝึกฝนสำหรับการแข่งขันต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โฟบีเซียค่ะ ถัดจาก Sport Complex นะคะ คือสนามฟุตบอลหญ้าจริงค่ะ ที่นักเรียนเนี่ยจะได้มาเล่นกีฬาทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะคะ ซอฟต์บอล หรือกอล์ฟค่ะ และที่นี่นะคะคือ Kandinsky Curve ค่ะ ซึ่งเป็น Dining Hall ที่เสิร์ฟอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกทานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร Western Eastern หรือวีแกนนะคะ คุณครูค่ะจะนั่งทานอาหารกับนักเรียนนะคะทำให้บรรยากาศที่นี่นะคะ อบอุ่นเสมือนครอบครัวเลยค่ะ City Campus ยังคงมี Facility ต่างๆ ได้แก่ Design and Technology Art Classroom Dance Studio Music Room สอง ห้อง Practice Room สิบสอง ห้อง Recital Hall Library Medical Center Auditorium และห้องการเรียนรู้ Digital Literacy นะคะ รวมถึง Media Studio ที่นักเรียนจะได้เรียน Digital Creative and Computing พร้อม Green Screen และ Black Box Theater ค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จนถึง แปดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หากผู้ปกครองท่านใดนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Shrewsbury International School City Campus สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ